Countdown commencing.
เจอละ
Get ready to ramble.
นี่เอาเปรกนะพี่ ไม่รู้หมดเลย
Oh, rumble, rumble. Sorry.
Survival Dare Attack to win พี่ทศ
เออ
กี้มันนั่งกับแนวอันนี้ปะกันปะกันฐานปะ
Outbreak. Survive or infect.
อันนี้ก็ไม่ทราบ
Outbreak Survival of น่าจะนะกินว่าพี่กรณ์เลือกตัวพี่เอาปืนอะไรดีวะปืนไฟดีกว่าไม่รู้โหมดอะไรอะโค้ดทาวอะแมปโหมด Outbreak เฮ้ยอะไรเนี่ย
The infection is coming.
กด P เพื่อ select card ต่อเฮ้ยคนเยอะจัดเลยพี่
Keep an eye on your neighbors.
ตัวอะไร
กด P เพื่อ select card
อินเอ้ยกดเลขสี่คืออะไรอ่ะ
เอ่อ ไม่รู้ ว่าพี่
Increase your chance to off เอ้ยหมดติดเชื้อเหมือนกับ X shot แน่เลย
เฮ้ยเอ็กช็อตเลยเหรอ
เอ่อเดี๋ยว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 วิ่งก่อนดิวิ่งก่อนดิ
กูไอ้กูแยกก่อนแล้วกูแยกก่อนแล้วไอ้เหี้ยนั่นแบบนั้นกูแยกก่อนแล้วไอ้สัตว์ไอ้
ใช่เหรอ เดี๋ยวเลือกการ์ดก่อนเลือกการ์ดก่อนเลือกการ์ดก่อน
ใช่ใช่พี่ว่าใช่พี่ว่าใช่พี่ว่าใช่ว่ะ
โอเคโอเคโอเคยี่สิบวิยี่สิบวิยี่สิบวิ
ไอ้เหี้ยเอ็กช็อตเวอร์ชันใหม่
ใช่เหรอ
เออ Headshot แน่แน่เชื่อพี่
แต่เรามีปืนเว้ยอุ้ยโหกระสุนเยอะจัดเลย
เฮ้ยเฮ้ยใครอะ
แต่ซอมบี้เลือดล้านหนึ่งอ่ะ
แอบไหนวะ พี่อ๋อเลือดพี่ล้านหนึ่งอะไร
ซอมบี้ซอมบี้
<laughs>
ใครติดเชื้อครับใครติดเชื้อครับว้าว
มันต้องมี skill ต้องมี smoke ต้องมี skill smoke
อย่าเดินอย่าเดินเดี๋ยวซอมบี้เห็นเชื่อกู
The parasites are here! Ew!
ใครเป็นใครเป็น
เฮ้ยซอมบี้สี่เลยเหรอ
นั่นไงใช่ใช่ไหมใช่
เฮ้ย
ว้า
ใช่ไหม
ไอ้เย็ดแม่มึงกูเป็นเลยนี่เอ้ยกูโดน
ไปยิงกันเว้ยคนไทยด้วยกันเว้ย
นี่กูเอาตัวกูไปต้อนแล้วกูเอารถถังมาสู้มาดิ
<laughs> เฮ้ยพี่ยศโดนกินแน่เลย
<laughs>
มึงรู้ไหมว่าผีมันยิงได้ตรงนี้มันมีหมวด
มันต้องยิงกันเหรอ
ไอ้ยึดรถกูทำไมมันกัดกูไม่ได้
แบบนี้ด้วย
ไม่คือมันต้องยิงกันเหรอหรือว่าอะไร
กัดกูไม่ได้
มันยิงขี้ขวาได้กินมันขี้ขวาได้
Hey, survivors! New supplies from Acme!
อะไรอ่ะต้องแอบอยู่พี่
ต้องยิงต้องยิงบอสต้องยิงบอส
ใช่เหรอ
เออ
แล้วไม่ยิงได้ไหมต้องแอบได้ไหม
อุ้ยโอ้โหแล้วติดเชื้อง่ายไปเปล่า
แล้วพอตายแล้วเกิดใหม่ได้ปะ
ตายแล้วก็เป็นผีไงไปเด้อไปดิ
พี่อ๋อน่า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 จะต้องน่าจะต้องเอาชีวิตรอดพี่พี่หาน้องไม่เจอหรอกต้องแอบ
<laughs> เฮ้ยกินอยู่ไหน
อ๋อมันเป็นโหมดซ่อนหาไปในตัวนะเนี่ย
อ่าใช่ใช่น่าแนวเอ็กซ์อะไรพวกนั้นแหละโอ้สองนาทีแม่งเสียงปืนเต็มหูเลยตอนเนี้ย
ทำไมผีมันโดดได้ไม่สูงเลยวะ
หาไม่เจอหรอก หาไม่เจอหรอกหาไม่เจอหรอก
Hey, survivors! New supplies from Acme!
พี่วิ่งกันไม่มีตาดูหรอก ไม่ต้องหันไปแม่งผียืนสิบแปดตัวนี่ไม่ใช่นะไม่เอานะ
เหลือเหลือคนอยู่สองคน
ถ้าผียืนอยู่สิบแปดตัวอยู่หลังน้องไม่เอานะ
กูว่าคนไม่น่ามีหน้าที่ไว้ยิงแล้วแหละ
เอาดี
มีไว้แอบแล้วแหละ
ๆถ้ามีไว้หนี
<laughs> เออน่าจะซ่อนอย่างเดียวนะยิงสู้ไม่ได้เลยเมื่อกี้
หาไม่เจอหาไม่เจอหาไม่เจอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยปีนกำแพงได้ปะเนี่ย
ปีนได้นะคนใส่ได้นะ
เฮ้ยพี่อยู่ไหนกันเนี่ยต้องโคตรเนียนน่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไปตามโอ้ยโอ้ย โดนฟันเอา
A super parasite is entering the arena.
ไม่เจอได้ไงวะ
<laughs>
โอ้โหต้องอยู่โคตรเนียนเลย
New supplies! First come, first served!
อ๋อไอ้กีมันอยู่ตึกนี้ไอ้เหี้ย
พี่ต้องฟักเอาได้ละ นั่นไงโคตรเนียนเลยตอนแรกอีกตัวอยู่ไหนอะพี่เมื่อกี้มันยิงเพื่อนอะ โอ้ย
แย่
พี่ต้องอยู่ไหนพี่พี่ปิงเร็ว
อยู่บนหลังคาอยู่บนหลังคา
ขึ้นไปได้ไงวะ
You're running out of time! Go infect people!
มันโหดปะ โอ้โห แล้วใครจะขึ้นไปเอามันได้อะ
All over, except for the, uh, the last twenty seconds.
เราต้องไปทางอื่นไหม
รอบ แม่งเลย
ไอ้เหี้ยข้ามไปยังไง
fifteen seconds left! Wow.
ไม่รู้ว่ะพี่
มันอาจจะเอา double jump มานะ
ไม่รู้ว่าอัน นี้
Time's running out!
ที่ขวายิงขึ้นไปดิ
มันขึ้นไปยังไงวะ <laughs> แม่งเลยผีโคตรง่อยเลย
Humans win!
โอ้โห Survivor บินโอเคโอเคต้องแอบต้องแอบต้องแอบ
Or survive, anyway.
มีกีฬาวะ
The infection is coming.
โอเ
Keep an eye on your
เย
ค
้
neighbors.
โอ้ยอยู่กันลืมยังวะ
อยู่ด้วยกันไหมเราอยู่ด้วยกันไหมเราอยู่ด้วยกันไหม
เฮ้ย
ไว้ใจได้หรือเปล่า
เราอยู่ด้วยกันไหมเราอยู่ด้วยกันไหม
ไว้ใจได้หรือเปล่าไว้ใจได้หรือเปล่า
แล้วถ้าแล้วถ้าหนึ่งในเราเป็นอ่ะ
แต่ชื่อไม่ขึ้นชื่อไม่ขึ้นว่ะอืมหนึ่งในเราเป็นก็สยองน้องขู่วะดิ
เออ ทำไมกูโดดขึ้นตรงนี้ไม่ได้เนี่ย
โอ้ยแล้วใครเข้ามากับกูเนี่ย
โอ้โห ใจเย็นดิพี่ ไม่มีใครเป็นหรอก เราก็ไปด้วยกันสิ อยู่ด้วยอยู่ด้วยครับ
ทำไมกูวิ่งกระเพกแต่แรกเลยวะ
ไอ้ เหี้ยใครใครมันมาเนี่ย
เปลี่ยนปืนดีกว่าเปลี่ยนปืนดีกว่าต้องปืนวิ่งว่ะต้องปืนวิ่งว่ะ ฮัลโหลผมไม่ใช่ไปก่อนเหรอ โอ้ยเสียงตีนเยอะจัดเลยว่ะ
เหี้ยไอ้หมอนี่มันเห็นโอ้โหแล้วอยู่ตรงนี้กันเยอะจัดไอ้เหี้ยเอาดิหนึ่งในนี้
เสียงตีนเยอะ
The parasites are here!
ใครเป็น โดนอะ
Ew!
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อน
เฮ้ยตายตัวนึง
ผีเหรอ
มันเกิดใหม่ได้เพื่อน
สวยครับ
เกิดใหม่ได้มันเกิดใหม่ได้พี่
ไม่ตรงนี้โอ้โห มีตัวแบบกูอยู่กันสองคนอะ
เอาจริงถ้าเรารวมพลกันแล้วเราลุมยิงผีอะแม่งก็ตายนะเว้ย
แม่งติดป้อมยิงอะ
ทำไมเราต้องติ๋มด้วยวะ
อ๋อเออกูมีวอลด้วยนี่หว่าเฮ้ยตัวแบบกูสามตัวอยู่ด้วยกัน
ใช่เหรอมันวอลทำอะไรได้
เออมีมีวอลสามอันมีป้อมมีป้อมหกอันอะมาแล้วกูมีรถถังด้วยพวกกูอะ
เฮ้ยกูเห็นไอ้กินเป็นลูกลูกบอลมา
เอาดิ
แล้ว
First come, first serve.
เฮ้ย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 พี่กรณ์พี่กรณ์ตายแล้วเหรอ
ยังยังยัง กินอยู่กับพี่เหรอเมื่อกี้
โอ้ยเยอะพี่ ใช่เหรอไม่น่าพี่กรณ์หันหลังมาหันตามไปดิพี่กรณ์หันตามไปดิ
เออ ไหน
ต้องอยู่ต้องอยู่ที่ลูกบอลอะต้องอยู่ที่ลูกบอลอะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ต้องอยู่ที่ลูกบอลอะพี่กรณ์
ไม่รู้ลูกบอลมึงโดดลงล่างมาแล้วมั้ย
ไม่ต้องอยู่ที่เดิมต้องกด cancel มา
พี่อยู่ที่โฟมนี่
ไม่ได้ไปไม่ได้พี่เฮ้ยเยอะคนโหดจังวะ เฮ้ยทำไมพี่พวกพี่ตั้งป้อมกันอะนะ <chuckles>
เออ
เดี๋ยวพี่กรณ์เดี๋ยวเราไม่สนใจเราเว้ย
New supplies just dropped.
พี่กรณ์บ้างเมื่อกี้ พี่กรณ์ เอ้าพี่กรณ์ไปไหนแล้ว
<laughs>
เออไม่น่าไปยิงมันเล่นเลยมันมาหาน้องแล้วไปแล้วไปแล้วอย่ามายุ่งกับผม
<laughs> อย่าไปอยู่
โอ้ไม่น่าไปยิงมันเล่นเลย
พี่น่ากลัว
แต่ไม่รู้ที่ไหนวะ
หัวนี้น่ากลัว
ไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้อยู่ไหนหกคนนะอยู่ไหน
มึงเห็นป้อมตรงไหนก็ตรงนั้นแหละกู
คนหกคน
New supplies!
เอ้า ทำไมกูเป็นผีเฉยนี่
First Uh-oh, the big
โอ้โ
บางทีอย่าง
guy's
ห
ดีแล้ว
กูโดน
มึงโดนพิษเยอะ
coming!
ล้วง
เกินเปล่า
กูยืนนิ่งๆ
มึงโดนมันปาพิษใส่เยอะเกินอ่ะ
บางทีเราไม่รู้ตัวพี่อยู่ มาไม่โดน
Things are about to get infecty!
ขึ้นไปยังไงจ้า สุดสวยโอ
ไอ้ทศ
้
ไอ้ทศเพื่อน ขอข้ามไปหน่อย
เออ
โอ้โหเออ
โอ้ยเขาอุดอะไรกันตรงนั้นน่ะใครไหวอะเล่นงั้นน่ะ
ไอ้เชี่ยครับป้อมปราการกูแตกแล้ว
เจอแน่
อ๋อ
เรียบร้อย
สัตว์เจอแน่
ติดเชื้อเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
สัตว์เจอเจอ
เรียบร้อยถ้าตายคนเดียวก็จบ
แข็งนักใช่ไหม
New supplies just dropped.
อีกคนเดียว เว้ยคนหนึ่งมันขึ้นหลังคาที่เดิมแน่เลยตอนนี้มันอยู่ตรงนี้ดีกว่า
นี่อยู่ตรงนี้ข้างล่างข้างล่าง ชั้นสองนี่
เอ
Everyone's
มันยิงนั่นแหละ
อ
infected. That's tight.
ไปอยู่อื่นดีกว่า
ครับพี่เพื่อไปไหนไปด้วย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 
แป๊บนึงพี่กำลังหาที่อยู่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนดี
เออ
ไอ้กีนมึงจะแปลงร่างไอ้สัตว์มึงเอาเลขสี่มาไอ้เวนกูรู้นะ
ได้ได้ ฮะ
The parasites are here!
เลขสี่อะไร พี่
Ew!
นั่นไงไอ้เหี้ย
<laughs>
<laughs> อย่าบอกไอ้คนแรกที่โดนนั่นมึงไงทศ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูหนีอยู่
แล้วก็เป็นผู้ล่าไงพี่แล้วก็ได้ไม่ต้องไง จะได้ไม่ต้องแอบอยู่
มีคนส่งหุ่นมา
เราก็ได้เป็นผู้ล่าไงพี่จะได้ไม่ต้องหาอยู่
โอ้โหไอ้เหี้ยมันเอาปืนอะไรมาวะเนี่ย
ไม่ต้องแอบอยู่ โอ้พี่ทศโคตรเกรียนเลยแม่งเอาไอ้นั้นตั้งไว้บนกำแพงไอ้ตั้งไว้บนต้นไม้อะพี่ทศ
เออ
Hey, survivors!
ไอ้มันเอาป้อม ไปตั้งบนต้นไม้แล้วแม่งโดนยิงอ่ะ
New supplies from Acme!
โอ้ แม่งเอาป้อมยิงเฮ้ยหรือว่าเราเล่นตัวป้อมกันวะพี่เราเราทีมเดียวกันปะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะพี่ทศเหลือใครอ่ะ KornZerker ยังเป็นคนอยู่เลยพี่ทศ
<laughs>
เขาเงียบอะไรอ่ะ
เฮ้ยกูจะตายแล้ว
ไม่ใช่ตายเกิดได้ใช่ไหม หา KornZerker ก่อนพี่ เดี๋ยวพี่กรณ์ก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละ
Hey, survivors! New supplies from Acme!
รู้ว่า พี่กรณ์อยู่ไม่ไกลหรอก โอ้โหแม่งใครไม่ตั้งใครบอกกำแพงไม่รู้จักวะ มันก็เก่งนะ
วู้ฮู้ไปแล้ว แหละ
เฮ้ยมันขึ้นไปข้างบนยังไงวะพี่ อ๋อพี่ต้องคิดด้วยว่ามันมันขึ้นไปข้างบนยังไง มันตั้งกำแพงไว้ไงแล้วมันก็กระโดดขึ้นไป
เฮ้ยกูอยาก กูอยากตายว่ะใครช่วยฆ่ากูที
พี่ทศพี่ทศจำไอ้ตรงนี้ที่เราที่ที่มันมีคน
อ้าวโอเคกูได้ตายแล้ว
Hey, survivors!
ตายได้ใช่ไหมก็คือมัน ตั้งกำแพง
New supplies from Acme!
ของตัวพี่อ่ะแล้วแม่งกระโดดขึ้น ไปแล้วมันก็ยิงกำแพงออก
Things are about to get infecty!
เออ
ผีเราเดี๋ยวตามขึ้นไปไม่ได้
พวกนี้มันเล่นเป็น
ไอ้พวกนี้ไม่ได้เอ็กช็อตบ่อยพวก
อันนี้แม่งเรียนว่ะ เกมเพิ่งเปิดเมื่อวานนี่มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เยี่ยผีปีเชอร์เป็นด้วย
แต่เรายิงย้อนเข้าไปโดนได้นะ
มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้
ปิงปิงให้หน่อยปิงให้หน่อย
อยู่ข้างบนอ่ะ
เนี่ยมันมีมันมีป้อมด้วยอ่ะโอ้โหแล้วเข้าได้ทางเดียว
เฮ้ยอันนี้อันนี้ก็มีเห็นแล้ว โอ้แม่งเลยแบบแม่งโคตรงงเลย
โอ้โหจะถึงอยู่แล้วในนี้ในนี้ในนี้
ปิงพี่กดปิงพี่
ปิงไม่ทันกูตายก่อนลืม
กดลูกกิ้งปิงพี่กดลูกกิ้ง
Hey, survivors! New supplies from Acme!
โอ้โหเข้าทางหน้าต่างเนี่ยเหรอ
เออนั่นแหละโดดเข้าไป ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงอันนั้นอัดเข้าไป
ดีเลยดิ ไม่เข้าทางประตูเหรอ
โอ้โหแม่ง
เฮ้ยทำไมเราไม่ น่าไม่น่าแกล้ง
You can't win if there's any survivors.
พี่ทศเราลำบากว่ะ
Uh-oh, the big guy's coming!
มาเข้าไปได้ไงวะ โอ้โห มันมีห้องนี้ด้วยเหรอวะ แล้วเข้าพร้อมกันนะพี่เราเข้าพร้อมกันปะ
ห้องโคตรเหี้ยเลย
Except for the, uh...
อ่ะรอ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 มามามา
เข้าพร้อมกันปะ มามามาพี่ปิงอยู่โอ้โหเจอก่อน
เราซัดเราซัดเฮ้ยตายแล้วบอกตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
fifteen seconds left! Wow.
แล้วแต่บนหลังคาเนี่ยไอ้เหี้ย
เหลือตัวบนน่ะตัวข้างบน น่ะตัวบนหลังคา
Last ten!
ไม่ไหวกับมันน่ะ มันไหวนะพี่นะว่าสัก
ไปดันแล้วไปดันแล้ว
ถ้าเราปาแล้วแม่นๆเฮ้ย
Hi,
โดนนะเว้ยโดนนะเว้ย
เอาลงล่วงลงมาเลยล่วงลงมาเลย
Well, some of them.
มันชนะได้ไงพี่มันกวนตีนนะ
ตบตบโอ้โห
The infection is coming.
เฮ้ยเล่น ตัวพี่ทศเล่นตัวพี่ทศเล่นตัวพี่ทศหาที่อยู่ดีพี่หา
Keep an eye on your neighbors. Neighbors.
ไหนใครเป็นใครนี่
ที่อยู่หาที่อยู่ กินเล่นไลท์ต้องเล่นไลท์ไม่คินกันละเจออยู่ไหนพี่ พี่กรณ์พี่กรณ์
ไปไปเด้อไปเด้อ
ที่เดิมกู
พี่กรณ์พี่กรณ์มานี่พี่กรณ์มานี่
ไปเด้อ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 
ไปที่เดิมกูไปที่เดิมกูไปที่เดิม
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อไป
ต้องเล่นไลท์ต้องเล่นไลท์ไม่
ที่เดิมมันที่สุดแล้ว
เด้อไปเด้อ
คินกันละต้องเล่นไลท์ไม่คินกันละ เอ้พี่เดี๋ยวเรา
แล้วใครไป
ถูกเติม
ว้าออก
ตั้งว้ามัน
ปะล่ะกิน
เลยพี่
แบบนั้นมันนะ
เอ้ยไม่
Anybody want a wall?
ไม่ตั้งเลยตั้งป้อมเลยตั้งป้อมเลยตั้งป้อมเลยพี่รถตั้งป้อมเลยเดี๋ยวแม่งมีใครเหลี่ยมเนี่ยก็อัดเลย
เออเออเออ พิงกำแพงไว้พิงกำแพงไว้พิงกำแพงไว้
ใครเหลี่ยมก็อัดเลย ใครเหลี่ยมก็อัดเลยไม่เอาไม่เอาไม่ไม่อยู่ใกล้เว้ย <laughs> ไม่อยู่ใกล้เว้ย
กูบล็อกตัวเองก่อนเลยแล้วกัน
เอาดิกูยืนใกล้ป้อมอ่ะ
กูบล็อกตัวเองก่อนเลยแล้วกัน
เอาดีเอาแปลงร่างเดียว
แบ่งโซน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 
<laughs>
ยิงยิงยิงกำแพงนี้ไม่เอาไม่เอากำแพงนี้ไม่เอา
กองกองเลยกองเลยทศ
ล้าวฉานก่อนตอน
แม่ง
เออ
นี้ล้าวฉาน
ใครวะเนี่ย
มึงกับกูอะ
ก่อน
The parasites are here!
โอเค โอเค
Ew!
เคลียร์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 เอ้ยเอ้ยมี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 มามีมา
เฮ้ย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 
Anyone want
หยิบบล็อกเพิ่มบล็อกเพิ่ม
อืม
บล็อกเพิ่มบล็อกเพิ่ม
ยิงยิง โอ้อุดข้างหน้าเลยเหรอ ไม่เอาอยู่ข้างในดีกว่าปลอดภัยกว่า
เมื่อกี้อะพี่โง่อย่างหนึ่งกินคือพี่ขับหุ่นยนต์อยู่ใช่ป่ะแต่พี่เสือกเอาตัวไปโผล่หน้าไว้ให้มันกระโดดใส่ไอ้สัตว์
เออมีคนมีคนสร้างกำแพงไว้พี่
ไป let's go
เอออะไรอะไรเลโก้อะไรอีก แล้วใครไปยิงกำแพงพังนี่
เนี่ยเอาเอาหุ่นยนต์มาไว้มุมนี้ก็ได้นะแล้วเรายิงอัดไป
New supplies just dropped.
อะไรดีก็ได้นะ
เออเรายิงรับตรงนี้แล้วก็เอาคนไปด้วยไหม
แต่ว่าได้แค่สิบนัดเลย ได้แค่สิบนัดนะไม่เอาที่เราทำไมล่ะยืนตรงนั้นแหละ เดี๋ยวแม่งใครเป็นผีมันก็วงแตกอีกอะ คิดดูถ้าแบบสิบกว่าคนแล้วแม่งมาอุดกันในนี้นะแล้วก็แต่เราก็ไม่รู้นะใครเป็นผีนะ
เออเอาหุ่น เออมันก็ X-Shot อะ
อย่างกี่มาพี่
<laughs> ก็คือ X-Shot อะ
เอ้ยหุ่นยนต์กูติดอยู่ในรู
ใครมัน
เราต้องรอดเว้ยรอบนี้เราต้องรอดเว้ยทุกคน
เอ้ยหุ่นยนต์กูติด ไม่มีใครรู้เว้ย
New supplies just dropped.
ข้างหลังเรามีเงินพังครับพี่เฮ้ยพี่ทศป้อมเราพังหมดแล้วว่ะอ๋อมีคูลดาวน์เหรอป้อมเราที่ตั้งอ่ะ
กูเอาอะไรมาวะเนี่ยเอาเอฟเฟกต์ออฟสปีด
โอ้พี่ทศ ป้อมเรามี cooldown นะพี่ไอ้ป้อมที่มันยิงอ่ะ มี cooldown นะ
ก็เติมไงเติมเรื่อย
มาบุดมาบุดมาบุดดูป่ะมาบุดดูป่ะมันเติมไม่ได้พี่มันนี่ ว้ามาแล้ว
ๆไอ้เหี้ยแล้วเหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
ยิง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 
แม่งถือคาตาน่า
เหี้ยหลังเตาหลังเตา
ว้า
เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
เอ้
แม่งถือคาตาน่าได้ไงวะ
ย เอ้ย
พี่ทศมันถือคาตาน่าดูดิ
เย็ดมามันมาเลยสัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยน่ากลัว
Supplies! First come, first served.
เฮ้ยทำไมอ่ะ
แล้วคาตาน่ามาจากไหนวะไม่โคตรเบียวเลยคาตาน่ามันอะ
ไอ้เหี้ยแล้วมัน
มีหลังเต่าด้วยนะไอ้เหี้ย
มันใช้หลังเต่าเออหลังเต่าแล้วเอาคาตาน่ามาฟันไอ้เหี้ย
แม่งกินซื้อแม่งมีแต่สีแบบมีแต่รูปวิ่งอะพี่กินซื้อมาวิ่งโคตรเร็วอะ
แม่งตายตายยกตายยก ฝูงเลยไอ้เหี้ย
A super parasite is
แม่คาตา
อ๋อ
entering the
น่าวิ่ง
นี่ของ
arena.
วิ่งวิ่ง อ๋อต้องซื้อ
อ๋อนี่ถ้าเราเป็นผีแล้ว
perk แบบถ้าเราเล่น
การ์ดไหนยังใช้ได้ก็คือมันจะเรืองแสงใช่ป่ะกิน
ใช่ใช่ท่านเนี่ยใช้ได้จะเป็นรูปหน้ายิ้ม
อ๋อไอ้เหี้ยแล้วกูเหลือสองการ์ด
ขายได้แล้วขายขายสลับได้
ของกินแค่ทุก perk อะพี่ของกินมีแบบ perk วิ่งอะดูดิดูวิ่งเนี่ย เฮ้ยแล้วนี่คืออะไรอะที่มันเป็น perk เนี่ยอ๋ออ๋อมันเป็น perk ผีเหรอ
รถไฟอยู่ไหน
อ๋อโอ
เนี่ยกู
ที่
เคแล้ว
เกิดกี่รอบกูก็
เดิมมา
กระโหลกกระโหลก
ยังสับสน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาที่เดิมแล้วไม่เอาที่เดิมแล้ว
แล้วมึงจะไปไหน
ไม่เอาพี่พี่รอ
วิ่งเหรอวิ่งเหรอวิ่งสู้เหรอ
เดี๋ยวเราไปซื้อหาที่ซื้อ perk ก่อน
วิ่งสู้เราจะรอดจริงเหรอวะ ตรงนี้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ใครนี่นี่ใครเอ้ยนี่นี่เนียนเนียนเลยเนี่ย
<laughs>
นี่ขึ้นมาบนนี้ป่ะขึ้นมาบนนี้ป่ะ
ไหนไหนไหนไปได้เหรอ
ไม่ไม่ไม่เราเราเอานี้ป่ะเอานี้ป่ะ
แต่มันโดดมันโดด
เราเราเอาเราเอานี่ไว้ตรงต้นไม้ป่ะเอาแบบพวกแถบเนี่ยไว้ต้นไม้ก่อน ปึ๊บนี่สนใจแล้วปุ๊บอยู่ข้างในเออ
ไม่ตอนนี้เราอะต้องต้องไว้ระแวงกันเองก่อน
อืม ไม่มีไม่มีไม่
มามามาสั่งเวยที่ต้นไม้นี่มาสั่งเวยที่ต้นไม้มา
เดี๋ยวซื้อ perk ก่อนพี่เดี๋ยว เฮ้ยสั่งไว้ต้นไม้อะไรไม่เอา
พูดแปลกๆจังวะ
ไม่ถ้าใครเป็นก็จะได้โดนฆ่าไปเลยไงมา
เออพูดแปลกๆไอ้เหี้ยเอาแล้วกูเป็นไง ไอ้เหี้ยเอ้
นั่นไงไอ้เหี้ยเอ้ย
ย
ยิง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 สั่งเลยสั่งเลย
ตายซะมึงไอ้เวร กูบอกมึงไม่กี้
สั่งเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ว่าแล้วเหลี่ยมเหรอ
เหลี่ยมอะไร
อุ้ยแล้ว ยิงตรงนี้มีทางเข้าเยอะมาก
เหลี่ยมเหรอ
กินเรายิงเรายิงกำแพงไอ้เหี้ยนั้นให้ร่วงลงมาปะ กินเราจะรอดจริงเหรอกูถามจริง
มีมี
เอาจริงเหรอ
กด skill Q พี่กด
Hey, survivors!
skill Q
New supplies from Acme.
จริงรอดอยู่แล้วพี่กรณ์ก็รู้คนเดียวฮะ
ไม่แล้วพี่ตั้งไม่ได้อ่ะตั้งไงอ่ะ
สวัสดี
อืม
ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงกูบอกแล้วมันไม่ได้ไอ้เหี้ยออกไป ไอ้สัสออกมาเลยมึง ไอ้เหี้ยมันจะได้ยังไงเว้ย้
แม่งเอ ย
รูเดียวเลย
รู้รู้ใจกันว่ะ โอ้โหป้อมแม่งยิงโคตรโกงเลยอ๋อเว้ยป้อมแบบป้อมมันมี cooldown พี่แต่แบบมันไม่มันไม่เหมือนป้อมคิวจอยอ่ะ
เออ
มันเป็นป้อมที่แบบตั้งแล้วก็แบบมี cooldown แล้วแบบมันจะตายไปป้อมมันยังทำงาน
เฮียกูหลุดเลยเฮีย
โอ้
New supplies just dropped.
ย เราคิดแผนเยอะจังวะพี่
ไม่แล้วแผนมึงก็ไม่โอเคกูเห็นแค่กูเห็นกูก็ไม่โอเคแล้วมึงก็ยังมั่นใจ
รอบแรกที่
ไอ้เหี้ย
ถ้าพี่กรณ์ไม่รู้ก็จบแล้วพี่แม่งพี่กรณ์กระโดดมาเฉยเลย แล้วคนกันเองพี่นี่
คนกันเองไอ้เหี้ย
โอ้โหแล้วเกิด เกิดมาเจอป้อมแม่งยิงน้องจนตายอะพี่คิดดูดิเออเออไม่เขาเล่นเป็นแล้วพี่เขาเล่นแบบตัวไอ้ตัวตัวไอ้นี่แล้ว <chuckles> เขาเล่นแบบตัวตั้งป้อมแล้วพี่
มาพี่เปลี่ยนพี่แก้ perk หมดแล้วพี่เปลี่ยนเป็น perk ผีหมดเลย
นี่โฟเดน perk ผีอ่ะอ๋อ
Hey, survivors!
แก้ให้หมดแก้ให้หมด
New Uh-oh.
ได้ perk หลังเต่ายืนนั่งสูงหน่อยอุ้ยคาตาน่าอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองหาคาตาน่ากินหาคาตาน่าไป
มา perk ผีล้วนๆไอ้เหี้ย
เอาง่าย perk ผีน่าจะเป็นเป็นดาบ
กินมันอยู่ไหนวะ
Entering the arena.
ลองแดดกินลองอัพลองแดดก่อน อ๋อไม่ใช่หรอลองแดด
ไม่แล้วเราเดส เราเดสยังไงผีมันเดสไม่ได้ไหมอะ
เออมันลองแดดมาของผีเอ้ยของคนเนี่ย
อุ้ยโอ้โหกูตายอย่างไว
นี่อะไรเนี่ยเมเล่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แม่งกู กูไม่ได้หันหน้าไปมองมึงด้วยก่อนกูกำลังติดไอ้ไอ้เลเซอร์อยู่อะ
เออ
แล้วพอเลยลาเหลือศูนย์พี่เลเซอร์ยิงไปทางกูไอ้
Hey, survivors!
<laughs>
New supplies from Acme.
กูหันนะควับเลย ไอ้เหี้ย
Things are about to get infecty!
เอ๋ จีเรือนกับทีมหนุ่ม
แม่ง
จังหวะโคตร
ทีมฟักอัพ
เลย แม่งมีแต่ perk มี perk อันไหนที่แม่งกันไม่มีหลังตรงหลังเต่าเหมือนเขาบ้างวะ
Uh-oh, the big guy's coming!
อ๋อพี่มันต้องอัปเกรด
เอาเหรอเอาเกรดได้เหรอ
โอ้ต้องอัปเกรด tier โอ้
อัพยังไงวะ
Uh-oh, all
ยว่าทำไมได้
เฮ้ยพี่จะถึงแล้ว
over!
perk กาก
พี่จะถึงแล้วพี่จะถึงไอ้แก๊งนี้แล้ว
อ๋อนี่ไงอัปเกรด โอเค
ๆโอ้ยแก่จังวะเราเฮ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยตรงนี้แตกตรงนี้แตก
ไอ้เหี้ย
พี่เราอัปเกรด
เรียบร้อยแตกสอง
perk ได้
ไอ้เหี้ยมันตาสุดท้ายแล้วเฮ้ย
เราเล่น perk กากๆนาน โอ้โหโอ้โหเล่น perk กากๆมาตั้งนาน
เกรดตรงไหนอัปเกรดตรงไหน
ข้างซ้ายเลยพี่มันเขียนอัปเกรดอ่ะ
เอา
<laughs> เล็กๆอ่ะ
แล้วแม่งเขียนแบบแล้วแม่งเป็นแล้วแม่งเป็น rate เหมือนกันเลยอ่ะ
แล้ว tier แล้ว tier เรา tier ต่ำเอาไปสู้
ว่าทำไม reroll ได้แต่อันเดิมว่าแบบเหมือนอารมณ์เหมือนใน ที เอฟ ที เลยพี่ที่แบบสุ่มชามอ่ะ โอ้ยเราโง่จังวะ
เฮ้ยกูว่าเปลี่ยนไปเล่นโหมดนู้นก่อนได้ปะกูอยากเล่นกูกู
เรามี
enjoy กับโหมดนู้นอยู่ <laughs> อันนี้ต้องมาสุ่มการ์ดให้กูปวดหัววะ
ไอพี่ลองโหมดก่อนเนี่ยเอ้ยแล้วกินกดออกตี้ใช่ไหมเนี่ย